ลองดีกว่าชีวิตก็ไม่ค่อยดีลองหน่อย โรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง โอ้ยได้อะไรแย่ๆทุกทีเลย ไปบอกพ่อกับแม่ดีกว่า พ่อคะแม่คะหนูมีอะไรจะบอก
มาแทรกทำไมตอนนี้ ไม่เห็นหรอว่าลินลี่กำลังร้องไห้อยู่ หุบปากแล้วรีบออกไปเลย
แม่คะน้องเป็นอะไรเหรอคะ
น้องเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อย่าเพิ่งมากวนไปไหนก็ไปก่อนไป
ค่ะแม่
ไม่เป็นไรนะลูกเดียวเราช่วยกันแก้ปัญหานะครับ
ทำไมพ่อกับแม่ไม่รับฟังเราเลย
เช้าวันต่อมา
เสียงหัวเราะใครอ่ะ ทำไมน้องได้ทั้ง iPad ทั้ง iPhone เลยค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณนะคะพ่อ
ก็น้องไม่สบายไม่รู้อยู่กับเราได้นานแค่ไหน น้องอยากได้อะไรก็จะซื้อให้ แกจะมายุ่งจะมาอิจฉาน้องทำไม
แต่นั้นมันสองเครื่องเลยนะคะ หนูไม่เคยมีโทรศัพท์ดีๆใช้กับเขาเลย อันที่มีอยู่ก็เครื่องเก่าน้องที่แตกแล้ว
จะเรื่องมากทำไมใช้ใช้ไปเถอะ หนูไม่สงสารน้องเหรอ
จะพูดมากให้ได้อะไรไปให้พ้นหูพ้นตาได้แล้ว
คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ แรงไปนะแม่ว่า
ไม่แรงหรอกคะพี่นิชาชอบอิจฉาหนู
อืมใช่ปล่อยปล่อยไปบ้างเดี๋ยวเสียคน
ตุ๊กตาเธอได้โรคประจำตัวอะไรเหรอ
ภูมิแพ้น่ะ แต่เองลาดได้โรคไร
โรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงอะ
อ้าวฮะ แล้วครอบครัวตัวเองว่าไงอะ
ได้เล่าทุกอย่างให้ตุกตาฟัง
ไม่เป็นไรหรอกให้รู้ว่ามีครอบครัวเราอยู่ข้างๆนะ เราจะคอยดูแลตัวเองนะ ถ้าไม่สบายใจก็โทรมาหาเรานะ
ขอบคุณมากนะที่ไม่ทิ้งเรา
อย่าพูดแบบนั้นนะ เราเป็นเพื่อนรักกันนะ
ฉันจะทำให้ทุกคนเกลียดแก
นั่นลิลลี่นี่ไปไหนมานะ ลิลลี่มาทำอะไรตรงนี้
ไปทำรายงานบ้านเพื่อนเพิ่งกลับมีอะไรปะ
มันดึกแล้วกลับบ้านกัน ไปทำอะไรตรงนั้นนะลิลลี่ เดี๋ยวรถก็ชนหรอก ลิลลี่ระวังรถ
โอ้ยพี่ผลักหนูให้รถชนหรอ
พี่ช่วยเธอต่างหาก
หนูจะไปฟ้องพ่อพี่ไม่ได้โทรศัพท์พี่จะผลักหนูให้รถชน พ่อค่ะพี่นิชาผลักหนูให้รถชนค่ะ ขาหนูเจ็บแขนหนูเจ็บปวดหมดเลย
ลูกสาวพ่อเดี๋ยวพ่อจะจัดการมันให้นะลูกรัก
พี่นิชาบอกว่าพ่อไม่ซื้อโทรศัพท์ให้เลยโกรธจะให้รถชนหนูให้ตุยไปเลย
พ่อจะไล่มันออกจากบ้าน
ดีค่ะพ่อเพราะอยู่ไปก็คอยแต่จะแกล้งหนู
รอนิชาก่อนนะคะคุณ
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
พ่อคะน้องวิ่งไปกลางถนนค่ะ หนูวิ่งไปดึงน้องไว้แล้วน้องก็ล้ม
อย่ามาโกหกน้องเล่าให้ฟังหมดแล้ว
พี่จะผลักหนูให้รถชนจนตุยอย่ามาโกหกพ่อกับแม่นะ
ถ้าพี่ไม่ช่วยดึงเธอไว้เธอคงตุยจริงๆแล้วแหละ
พ่อค่ะดูพี่นิชาใส่ร้ายหนูสิกะ
มันจะเกินไปแล้วนะพ่อแม่ไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ทำกับน้องขนาดนี้เลยหรอ แกออกไปจากบ้านฉันเลยอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
คุณคะใจเย็นๆนะคะ แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหน
เรื่องของมันสิจะไปตุยที่ไหนก็ไป